นึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
จริงๆคุณสตอนะเนี่ย เยี่ยม เขานักแสดง
ทุกคนครับเป็นประเด็นร้อนสดๆร้อนๆเลยตรงนี้นะฮะเมื่อล่าสุดนั้นนะครับคุณฟร้องและก็คุณเอ้ชุติมานะครับผมพร้อมกับทนายและก็คุณแม่นั้นได้ออกรายการโหนกระแสครับเกี่ยวกับประเด็นร้อนที่หลายคนจับตามองกันอยู่นะฮะหลังจากที่คุณฟร้องก่อนหน้านี้นั้นได้ไปร้องเพจสายไหมครับบอกว่าคุณเอนั้นได้เอา BM ไปซ่อนรวมถึงบ้านนั้นยังไม่มีการผ่อนต่อด้วยครับปล่อยให้ถูกยึดจนกลายเป็นดราม่าใหญ่ฮะล่าสุดนั้นทางคุณเอและก็คุณฟร้องพร้อมกับคุณแม่คุณฟร้องรวมถึงทนายทั้งสองฝ่ายครับได้มาเจอกันในรายการโหนกระแสครับแน่นอนครับว่าเรื่องนี้นั้นถูกสังคมจับตามองอย่างมากครับซึ่งในรายการนั้นนะฮะก็ได้มีการตอบโต้กันพูดคุยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันของทั้งสองฝ่ายนะฮะที่แต่ละคนนั้นเจอกันมาซึ่งแน่นอนครับว่าเกิดวลีเด็ดต่างๆมากมายครับทั้งทางฝั่งคุณฟร้องเองรวมถึงทางฝั่งคุณเอด้วยและนั่นแหละครับเมื่อทางคุณเอนั้นได้ตอบข้อมูลทางฝั่งของตนเองว่าตนเองนั้นเจออะไรมาบ้างและก็ร้อนถึงคุณแม่ของคุณฟร้องครับจนออกมาโต้กลับและก็หลุดคำนี้ออกมาครับเรียกว่าคนในโลกออนไลน์รวมถึงคนที่ฟังอยู่นั้นถึงกับอึ้งเลยทีเดียว
นะแม่แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
จริงๆคุณสตอนะเนี่ย
ใจเย็น
ซึ่งทุกคนครับเท่านั้นยังไม่พอฮะทางคุณแม่ของคุณฟร้องเนี่ยยังได้ปรบมือนะครับและก็บอกกับคุณเอว่าเยี่ยมเขาคือนักแสดง
ก็ อยากจะบอกว่าทำไม
แม่ตบมือนะแม่ตบมือทำไมแม่ตบมือทำไม
เยี่ยม เขานักแสดง
อ้าว
เขาทำได้ทุกอย่าง
แม่อย่าไปว่าเขาอย่างนั้นเดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวฟังเขาจบก่อนนะแม่ใจเย็นนะเชิญฮะ
ค่ะ คือบางอย่างชีวิตจริงก็ไม่ใช่ละครนะคะ ไม่จำเป็นต้องแสดงตลอดมันคือความจริงค่ะ
โอ้จ้ะ
ตอนคบกันมันก็มีอะไรดีๆเนาะพอเลิกกันแล้วเป็นอย่างเงี้ยมัน เราประชาชนไทยเขาฟังกันเยอะมันไม่ดีอะค่ะ
ไม่
ยังไงนะ
ซึ่งนั่นคือ
ในขณะที่คุณเอนั้นนะฮะได้ตอบกลับมาเหมือนกันครับว่าบางเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องจริงไม่ต้องใช้การแสดงก็ได้และเชื่อว่าหลายคนนะฮะที่รับชมรายการอยู่นั้นนะฮะก็ต้องลุ้นไปตามๆกันว่าเรื่องนี้นั้นจะจบลงตรงนี้หรือว่าจะไปต่ออย่างไรครับซึ่งคุณเอยังพูดต่อครับว่าหลังจากรายการโหนกระแสแล้วนะครับตนเองนั้นมีคิวนัดไปออกรายการอีก 2-3 รายการด้วยกันจะพูดถึงประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นเฉพาะที่ผู้สื่อข่าวหรือพิธีกรถามเท่านั้นซึ่งคุณเอยังตอบอีกครับว่าต่อไปนี้นั้นจะจบกันด้วยดีและก็จะไม่พูดประเด็นนี้อีกครับ
ไม่ใช่ฟังความครั้งเดียวคืออยากฟังจากเอด้วยดังนั้นก็ขออนุญาตทางครอบครัวนี้นะคะแล้วก็คุณทนายด้วยว่าเอต้องออกรายการตามที่กำหนดไว้อีกประมาณ
ครับ
3-4 รายการหลังจากที่
เป็นสิทธิ์ของคุณเออยู่แล้ว
ใช่ค่ะหลังจากที่ออกรายการประชาชนทราบกันหมดแล้วทุกอย่างคือจะไม่มีนอกเหนือจากนี้จะไม่กระทบกระทั่งให้นอกเหนือจากนี้เอาแค่ประเด็นที่คนอยากรู้แล้วก็จบแล้วก็จะไม่พูดถึงอีกแล้วค่ะต่อไปนี้เราก็จะจบกันด้วยดีแค่นั้นเองจบแล้วค่ะ
และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะฮะในประเด็นของคุณเอ้ชุติมากับอดีตแฟนหนุ่มอย่างคุณฟร้องครับซึ่งหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันต่อไปฮะเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ